สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าขายแล้วค่ะกับเชื่อป่ะเจ้าขาพาไปนะคะคลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดโพค่ะและวันนี้นะคะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆนะคะมาไหว้พระทำบุญนะคะและนี่เขาบอกว่ามีขอพร9สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะทุกคน นี่เขาบอกว่าต้อนรับนี่เลยนะคะศักราชใหม่กับปี 2568 นี้นะคะทุกคน โอ้นักท่องเที่ยวนี่ให้ความสนใจกันเยอะมากนะคะทุกคน ตอนนี้นี่แต่ละวัดเขาก็จะเปิดให้เราได้มาสักการะนะคะมาไหว้พระกันนะคะแล้วก็ยืดระยะเวลาด้วยนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
น้องๆนะครับจากศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพระเชตุพนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เป็นการแสดงที่สวยงามมากนะครับ
อาหารหลักของเราแล้วก็เป็นอาหารที่ทำให้ประเทศไทยโด่งดังไปทั่วโลกด้วย
ถูกต้องนะครับนั่นก็คือข้าวหอมมะลินะ
ค่ะ
ติดอันดับโลกนะครับเป็นข้าวที่อร่อยนะครับก็ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติของเราหน่อยครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภายในงาน
ประจักษ์ไกลไปทั่วล่านะคะ ทุกคนก็หลังจากที่เราพาเพื่อนๆไปดูโซนนู้นแล้วนะคะแล้วก็มาตรงนี้นะ ตรงนี้น่าจะอยู่หน้าโบสถ์เลยนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเป็นภูมิปัญญานะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยเนาะมีทุกอย่างเลยเนาะ มีกระทั่งสมุนไพรต่างๆนะคะ สมุนไพรโบราณนะคะ แล้วก็ตาชั่งใช่ไหม นี่นะคะ แล้วก็ มีเครื่องบดยาด้วยค่ะทุกคนในสมัยก่อนนะที่เขาใช้กันนะคะ เป็นบดอย่างนี้เลยบดมือนะทุกคนนะไม่ได้มีให้เห็นตามทั่วไปนะทุกคน อันนี้เป็นตำรับยาดมสมุนไพรค่ะทุกคนอู้ส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นสมุนไพรจริง ๆ เลยนะอันนี้เขาบอกว่าเป็นของโรงเรียนแพทย์แผนโบราณนะคะ
น้องๆเหล่านี้นะครับเป็น วิทยาลัย
ทุกคนของวัดโพธิ์นะคะทุกคนเขาก็จะมีน้ำมันมี
เทคโนโลยีพระมงคลจิตวิชาการนะครับซึ่งการโดยดร.
ประคบนะคะซึ่งส่วนของตรงนี้นะทุกคนก็คือทุกคนสามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ
ยุพา โดยท่านอาจารย์ โสภณพลังพิน
ทุกคนเขาก็จะเปิดให้ชมเป็นเหมือนนิทรรศการอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะนี่เขาจะมีจุดเส้นต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีนี่ฤาษีดัดตนถ้าใครมาวัดโพจะเห็นเลยนะคะเขาจะมีฤาษีดัดตนในแต่ละจุดนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมอ๋อแล้วก็ที่นี่นะคะ ทุกคนคือเขามีสวดมนต์ข้ามปีกันด้วยนะคะ จริงๆอ่ะมีทุกที่แหละทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะทุกคนนะ
สิ่งที่เขาสวดเนี่ยเป็นโครงเป็นกรอนเป็นฉันชื่ออะไรนะเช่นกาบยานี11อย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นการสวดโอเอวิหารรายเนี่ยเป็นการอนุรักษ์รักษาสืบสานต่อยอดภาษาไทย ภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาที่เรามีความภาคภูมิใจตั้งแต่สมัยพระรามคำแหงนะครับที่ท่านได้ผลิตอักษรไทยขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ขอเจริญพร โดยเฉพาะ ร้าน นะ ที่มาตั้งโรงทานกับวัดพระเชตุพนในวันนี้ วันนี้ก็จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เจริญพุทธมนต์ข้ามปี มีการสวดมนต์พระธรรมจักรกับวัตสูตร นะดังที่ทราบ ขณะนี้ โรงทานหรือกองทานของวัดพระเชตุพนแผนกสวัสดิการ ก็ได้เลี้ยงแก่ทุกท่าน นะโดยเฉพาะอาหาร ตอนนี้ร้านข้าวต้มเปิดแล้วนะข้าวต้มของวัดเป็นข้าวต้มเครื่อง โยมก็รับเสร็จก็หาที่นั่งตามความเหมาะสมตอนนี้ช่วงนี้คนมากนะ วุ่นวายแล้วก็โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยว นะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น800 ชามตอนนี้ก็ขอเบรกหน่อย เลี้ยงตั้งแต่ตอนภาคเช้า นะจะเริ่มแจกแล้วนะ เริ่ม มีทุกร้านวันนี้ประมาณ40 เจ้าภาพด้วยกันนะเป็นความเจริญนะครับต้องรอเพราะว่าคนมีจำนวนมากนะครับ วัดพระเชตุพนซึ่งมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสคณะสงฆ์ จัดกิจกรรม สวดมนต์ เพื่อความเป็น ก๋วยเตี๋ยว น้องเทพ วัดพระโพธิ์นะครับนะครับคุณยายคณะ ลูกหลาน มาร่วม ตั้งโรงทาน8,000 ชาม แต่คุณยายก็มีไม่ทราบว่าต้อง90 ปีก็แข็งแรงนะแข็งแรงดีใช่ ผมมาอยู่ในหน้างานนี่ลดไม่ได้เลยนะยังไงก็ทานไว้ก่อน เรื่องอะไรนะชามะนาวเคี่ยงกล้วยหอม พันชิ้นนะครับ สาคู โอ้แจกนะ ผมจะ พบคนแล้วเหรอ นะ สาผักป่าแสดงว่านี่สี่อยู่น้ำต้องไปโรงทานพ่อแม่ที่นั่งดูอยู่แถวก่อนอย่าทิ้ง นะตอนนี้โทรศัพท์เลยเนี่ยห้องน้ำอยู่ที่ไหนโทรมา นะที่สำคัญนะไม่ขยะบริการ ขออนุโมทนาขอบคุณนะ แต่วัดโพธิ์เป็นวัดท่องเที่ยว ที่ไทย มี โบราณประมาณพันองค์แต่องค์นี้ ที่ ในวัดโพธิ์เนี่ยมีเจดีย์4 องค์อยู่ สี่แผ่นดินไปด้วยเครื่องถ้วยนะ200 ปี เนี่ยโยมเขาบอกว่าคนอยู่วัดโพธิ์เนี่ยต้องร่วมสมัยต้องเป็นบุพเพสันนิวาสไม่ได้บังเอิญนะ เนี่ยแสดงว่าใครเกิดสมัยต้นกรุงเนี่ยพวกเราเนี่ยมาเจอกันนะ เขาบอกฝรั่งเนี่ยคงจะเกิดร่วมกันมาสมัย นะไปเกิดเนี่ยไปอยู่ยุโรปต้องนะโอ้พอถึงเวลาก็ต้องมาวัดโพธิ์มาสวดมนต์ มาเที่ยววัดโพธิ์สะดวกนะขอพรหน่อยกินอย่างเดียวนะผมคนรถเท้ามันจะพาเราไป แถว โยไปแถวอื่นก็ไปต่อใหม่นะ ต้องไปเริ่มสตาร์ทใหม่โอ้โหเดี๋ยว ย้ายไปย้ายมาเลยไม่ได้เข้าแถวอยู่ท้าย ไม่แน่นอนเดี๋ยวต้องพูดมากต้องพูดมากขนมครกก็ขนมครกนะมีนะไม่ต้องกินข้าวต้มนะ ถ้าไม่ได้ขนมครกนี่จะกินข้าวต้ม ใช่ไหม นะโยมรักษานะทรัพย์สินนี่ อร่อยข้าวร้อนๆโยม ไขมันขึ้นอย่าลืมนะอย่างผมตรวจอีกทีโอ้โห140 200พอดี บางคนบอกไปถึงบ้านก็ต้องกินยาไขมัน2 ลูก ไม่เป็นไรโยม เรื่องกินเรื่องใหญ่วัดโพธิ์นี่เหมือนสวรรค์โยม นะเป็นสวรรค์บุญที่บารมีบุญ นะวัดโพธิ์สวยงาม วัดโพธิ์โสภาสถาพร สง่างอนงามทิ้งทุกสิ่งงามโอ้วัดโพธิ์เป็นวัดกษัตริย์สร้าง ไม่โรยร้างรุ่งโรยมีสามวัฒนธรรมไทยจีนฝรั่งรปภได้ยักษ์เข้าวัดจีนเข้าวัดมี100 ตัวฝรั่งเข้าวัดดูเป็นว่าเป็นทวารวาร นะ ต้องมีสามวัฒนธรรมคนมาเที่ยวว่าไทยจีนฝรั่งเที่ยวเงินมาให้คนละ300นะที่ออกแบบคือพระเจ้าแผ่นดินนะรู้ว่าอีก200 ปีเนี่ยฝรั่งจะเอาเงินมาให้คนละ300แต่เราคนไทยไม่ต้องเสียตั๋วนะครับฝรั่ง300แต่เรามีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงวันนี้ นะทั่วโลกเขาไม่มีนะเนี่ยโอ้โหโยมไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะขวดหนึ่ง200อ่ะที่ยุคอ่ะโยมไปเที่ยวเปล่าแพงมากเลยโยมมะละกอเนี่ยนะแขกดำเนี่ยอัตโนภาพ ไปอยู่ที่นั่นลูกละ19 ยูโร20 ปีตกคนเป็นร้อยอ่ะ แต่เงินยูโรตั้ง40 ถูกใจ ถูกใช้ไม่มีราคา ถูกใจจริงๆโยมดูเนี่ย เสียฝรั่งชื่นใจนะ300 บาทโอ้โหกินก๋วยเตี๋ยวหมดเลยหมดไม่ต้องมีคูปองด้วยโยม โยมต้องใช้ความไวที่สำคัญโยมก็นะ โยมต้องมีประสบการณ์นะโยมนะไปไหนนี่ต้องมีผลด้วยโยมจะไปเดินเพ่นพ่านเลยไม่ต้องพูดสนามหลวงแต่พวกเดียวกันเพราะนึกว่าเดี๋ยวนี้แต่งตัวดีพักไปเลย เราไม่ว่ากันนะคนไทยคนไทย เขาเกิดมารวยเขาไม่มาก็โผล่100 ล้านนะเราต้องคนไทยวัดเป็นของพวกเราศาสนาเป็นของพวกเราด้วยนะ มีไข่ไก่ต้มด้วย
ขาหมูครับขาหมู
ไหนเอาเนี่ย เอาโต๊ะหอมมาเฝ้าเลยร้านเนี้ย ดูบรรยากาศดีเนี่ย มันน่าจะมา เขาถ่ายรูปใช่ โหเนี่ย ที่เจตนาเนี่ยร้านนี้ ฮะ นี่บริการเหรอชื่ออะไรคะ สีนินอ๋อสีนินเนี่ยไม่ใช่มีท่านสหออย่างเดียวนะมีสีนินอีก ไม่เป็นไรนะ ระวังเดินชนกันนะครับ ต้องเบรกหน่อยนะโยมนะ ต้องมีกระป๋องกาแฟเสริมด้วยแหละส่วนตัว แต่ไงโยมคุณพานี่แพ้ยัง เป็นการสนุกไม่มากกว่ามาก เจริญพร นี่
แก๊สไม่หมดไม่กลับ
นะ ก็พาบอกที่เกียรติหนูจัง ตั้งใจ ไก่ ไก่ลูกถ้าต้องมีไก่ลูกเลย แต่ปีหน้าแจกพิซซ่าเลย KFC ในฐานะ
เรียบร้อยแล้วค่ะอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วรออย่างเดียว
ถุงอีกในหม้อนะเรียก
ท่านนะครับเข้าสู่รายการของการสวดมนต์ไหว้พระประจำนะครับข้ามปี
นี่ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยจะสวดมนต์ข้ามปีเรียนเชิญที่ข้างอุโบสถได้เลยนะครับ
เราเจ้าขานะคะก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะที่เราพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศของวัดโพธิ์กันนะคะทุกวันนี้เนี่ยเราได้ไหว้พระทำบุญครบเลยเนาะแล้วก็ไม่พอนะคะสำหรับใครที่มาสวดมนต์ข้ามปีที่นี่นะทุกคนเขาก็จะมีโรงทานด้วยนะคะโอ้อิ่มบุญอิ่มใจเลยหรือว่ามาฝากท้องที่ได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวขาหมูนะคะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โรงทานยังไม่เปิดนะครับโรงทานยังไม่เปิดนะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่มาตั้ง350 ชามนะทุกคนนะน้ำลำไยมีนะทุกคนนะชามะนาวมีสาคูมีโอ้โหของเยอะมากนะคะข้าวขาหมูที่นี่ก็อร่อยเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยทุกอย่างเลยโอ้โหสุดยอดอิ่มบุญอิ่มใจสุดๆเลยนะคะ ก็
ที่มาถึงแล้ว
คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เราจะขาก็พามาชมบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะและน้องเจ้าขาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
มานะครับตั้งแต่ปีแล้ว สุดยอดครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดโพธิ์นะครับ มีสิ่งดีๆมอบให้ตลอดทุกปี ขอให้ปังๆรวยๆเฮงๆทุกๆปีนะครับ
นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ว้าว รถนี้ช่องต้องเฮงแน่เพราะมีการอวยพรเรียบร้อยแล้ว ปังจริงรถนี้นะทุกคนของกินยังเขาเรียกอะไรเอามาแจกเยอะมากนะทุกคนเนี่ยขนาดเนี้ยยังไม่หมดเลยค่ะทุกคนแล้วก็ไหนๆแล้วนะน้องเจ้าขาก็สวัสดีปีใหม่ 2568 นะทุกคนปีนี้จะมีแต่สิ่งดีๆปังๆรวยๆเฮงๆและสิ่งสำคัญคือปีนี้สุขภาพต้องแข็งแรงด้วยนะเพราะว่าบางทีถ้าเรารวยแต่ร่างกายไม่แข็งแรงก็อีกก็ต้องแข็งแรงรวยๆเฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างในปีที่แล้วแล้วมาและปีใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่นะคะปี 68 นี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ที่มอบโอกาสนะคะแล้วก็หลายๆอย่างผู้ที่สนับสนุนนะคะอย่างเงี้ยกล้องฟูจิกล้องเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นจากหลายๆคลิปเลยนะคะก็คือเกิดจากเจ๊กับเฮียที่ support ตรงนี้หนูนะเพื่อนๆจะเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นคลิปพุคลิปอะไรเงี้ยก็คือกล้องตัวนี้นะคะหรือกล้องที่ถืออยู่ตรงนี้นะคะก็ต้องขอบคุณป้าเหมือนกันที่เป็นผู้ใหญ่นะคะที่คอยสนับสนุนต้องขอบคุณทั้งเฮียทั้งเจ๊แล้วก็ขอบคุณทั้งป้าด้วยนะคะที่สนับสนุนหนูให้มาถึงจุดนี้และขอขอบคุณคนที่ติดตามเราทุกๆคนด้วยเพราะว่าเป็นแรงผลักดันทำให้เราติดตามถึงทุกวันนี้นะคะและพัฒนาศักยภาพตัวเองมาถึงปัจจุบันนะขอบคุณสำหรับทุกคนสำหรับสิ่งดีสำหรับใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งข้างข้าวขาหมูตรงนี้ด้วยนะคะแล้วเราจะขาไปก่อนนะบ๊ายบาย นี่ของแจกเยอะมากข้าวขาหมูนี่คือเป็นอะไรที่ popular นะที่เห็นแล้วน่าจะมีข้าวขาหมูนี่ มีข้าวขาหมูนะที่ขายดีมากแล้วก็จะมีเป็นอ๋อสาคูค่ะแล้วก็ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อที่ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคนแน่นคนแน่นมากของมาแจกเยอะจริง นี่อันนี้คือชามะนาวนะคะทุกคนอ๋อมีอันนี้ด้วยเค้กกล้วยหอมนะเค้กกล้วยหอมด้วยมีทั้งหมด1,000 ชิ้นนะคะทุกคน1,000 ชิ้นนะ
ข้างหน้าอยู่ตรงนู้นแน่เลย